อยู่งานนี่แหละ โอ้ยเสียงดังโพด ดังกว่าบ้านกว่าเมืองเขา
ดูยางเราแม็กนี่เอาไปพ่น
เนี่ยตะเลิศชอบบูลลี่รถคนอื่นเนี่ย
เอาไปพ่นไอ้นี่มาซีเมนต์ เคลือบซีเมนต์มานี่ดูดิ
เฮ้ยมันสีมันลอกสี
เคลือบซีเมนต์
สีแม็กลอก
เลิศอย่าบูลลี่รถน้องน่ะ
เคลือบซีเมนต์ด้วยอันเนี้ยยอดเลย
นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับวงดนตรีลูกทุ่งชื่อ
ขอบคุณมากๆนะครับกลุ่มบิ๊กไบค์ด่านขุนทดนะครับที่
โอ้อะไรวะ เขาวิ่งกันรถอะไรกันนี่มันนี่ แซงไก่โค้งแซงโค้งอะไรแซงไปมั่วเลยฮะ ทำไมขับรถกันอย่างนี้ แน่ดูดิ ร้านค้าร้านขายเขาก็เริ่มมาตั้งกันแล้วครับ ตั้งเยอะแล้วนะ โอ้พระเจ้าเขาฉีดน้ำด้วยแหละ สวัสดีครับ ประตูนี่เขาเปิดไหมนี่ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ
ระเบิดปะ
ไวนิว
อยู่ไหนเนี่ย
นี่แหละที่งานผอ.สั่งนี่แหละ เดี๋ยวไหนคนเบิกเงินอยู่ไหนเนี่ยจะเบิกเงินดิ ไวนิว240 บาท
แกหาย
บิมี่บิมี่ บิมี่ อันนี้เพิ่มเติมได้บอกผอนะ ก็ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันแหละจะมาติด คุด
ทะเลาะวิวาท
ใช่ พอครับ240 บาท ให้กูตายเลยไหมล่ะครับ โอเค ครับ โอเคเพื่อนๆก็ มีคอนเทนต์เฉย นะครับ โอเคฮะก็เอารถไปจอดก่อนจอดแถวนี้ก็ได้มั้งผมนี่ ขี้เกียจไปจอดไกล โอเค เฮ้ย โอ้
นักเรียนมาช่วยคุณครูตรงนี้ด้วยก็ได้นะลูก
โอเคเพื่อน ไป
นี่สองคนนี้แข็งแรงเข้มแข็งดีมาก
เห็นว่าพี่ๆกำลังออกมามั้งฮะ เดี๋ยว
จำหน่ายบัตรแล้วนะคะสำหรับใครกิจกรรมการตักไข่ปลา
ไปดู นี่กิจกรรมตักไข่ปลาเริ่มแล้วสวัสดีจ้าเอิญ
จำหน่ายคูปองใบละ10 บาทนะคะท่านใดประสงค์ที่จะ
สวัสดีจ้า
เข้ามาเสี่ยงโชคกับทางการตักไข่ปลาของเรา นะคะก็เชิญท่านซื้อตั๋วใบละ10 บาทนะคะใบละ10 บาท
นั่นไข่อะไรอะลอยอยู่อะ
ลงทุนแค่10 บาทเราอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะคะรางวัลใหญ่ของเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหมี
ได้เบอร์อะไรดูสิ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม
เฮ้ยเบอร์0ออกแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเสื่อ
ศูนย์คืออะไรอ่ะ
ซื้อคูปองเลยนะลูกซื้อคูปองเลยนะคะ
ไหน
ลูกศิษย์เก่าครูจินตนามาแล้วหลายรายเลย
นี่เหรอ ของวันมีของขวัญอันหนึ่งเลยครับอันนี้ให้ผมจ้าเนาะ
ซื้อตั๋วที่หน้าเต็นท์ด้านหน้าเลยนะคะซื้อตั๋วเสร็จแล้วให้ ท่านผู้มีเกียรติได้ มาจับไปละไอเอิญใช่ไหมไอเอิญก็ไออะไรอัน
01
นั่นแหละ เออนั่นแหละใครก็ได้
01 01อีกแล้ว
นาฬิกา
01
170นะคะ
01
เดี๋ยว ใครได้นาฬิกา โอ้เดี๋ยว อันนี้เป็นของครูจินตนาบริจาคมานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
01
บีมไปยืนทางโน้นบีมไปยืนนั่น มาเดี๋ยวครูมอบให้หน่อยเป็นลูกศิษย์จับได้พอดีเลย ราคาของนาฬิกาอันนี้ประมาณ200 บาทนะคะ200 บาท โชว์หน่อยค่ะ เนี่ย ดูชื่อใครบ้าง โอเค ไอ้อุ้มเนาะอุ้ม ออกไปแล้วนะคะมีรางวัลจริงๆนะคะไม่ได้ว่าไก่กา เรามีไข่ มีรางวัลให้เรียบร้อยนะคะออกรางวัลใหญ่ออก
เฮ้ย ไหน 01ไหน 01โอ้01หลายแท้
แล้ว
เอาไปเขาจะไม่ได้กินสักที
เหลืรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้าราคา
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะน้ำ กาแฟ
7,500 บาทนะคะ จากคุณวีรชัยคุณโยสุธีนะโยสุธี ในการบริจาคมาร่วมกับกิจกรรมการตักไข่ปลาของเราในปีนี้นะคะ แล้วท่านก็ยังมี ร่วมปัจจัยร่วมบริจาคอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ ประมาณบ่าย 3:30ถึง 4 โมง เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้แต่งชุดไทย ใส่โจงกระเบนนะคะไปร่วมเดินขบวนตุงนะคะ จากบ้านกำนันนะคะจากบ้านกำนันมาที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินของเรานะคะบ่าย 3:30ถึง 4 โมงจะเริ่มขบวนนะคะ จะเริ่มขบวน ปีนี้นะคะ
จอดไปนู่นเลยจอดไปนู่นเลย โอเคฮะโอ้ยตอนนี้ก็มาถึงกันแล้ว นะครับผม โอ้ ขนอะไรมาเต็มรถเลยอ่ะ โอ้ยผอ.อยู่ครับเดี๋ยวพาไปหาผอ.ก่อน แกไม่รู้นี่ว่าผอ.เกษมมานี่ครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีผู้ใจบุญทุกท่านเลยนะครับแม่ใครจะคิดว่าเอามอไซค์มาเป็นรางวัลเนาะวันนี้ ดีพี่
เดี๋ยวติดเบอร์นะติด
ดีครับสวัสดีใช่ไหม <laughs> โอ้ย มีS1000แล้วว่ะทริปเนี้ย <laughs> สวัสดีครับพี่รักอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ นู่นของผมจอดอยู่นู่นซอกนู่น
เอาจอนี้ถ่ายด้วย
อ๋อได้ได้เลย เดี๋ยวขยับมอเตอร์ไซค์แป๊บ ออกมาแล้วก็ต้องไปสักทริปดิ
ไปไหน
ไปเขาเคาะ <laughs> ไปเขาเคาะ
เราต้องโคตรอายเขา
ไม่ต้อง tie-in นะเขาให้สปอนเซอร์
สูงกว่า สูงกว่า2 นิ้ว
พอแล้ววะ
นี่มันหน้าหลังเท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากัน
S1000ก็พอแล้ววะ
ไม่ค่อยเห็นไงรถเนี่ยเบเนลี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวสวยมารักดู
สวยไหมพี่รัก ดูมุมอ่ะ นี่อะไรอ่ะ power supply คอมเหรอ
ใช่
เออเหมือนเลยนี่
เอาแก๊ส
เตาแก๊ส
ของเรามีชิ้นใหญ่ๆนะครับ
เออยอด
มอบให้ กับโรงเรียน
เอาไปยืนรถตัวเองพี่เราจะถ่ายรูปกันก่อนปะโถ นับ3 2 1ด้วยนะ
อยู่ห้องไหนห้องพออยู่
พออยู่ข้างบนแต่ว่าพออยู่ข้างล่างครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมพาไปหาแกก่อนเลย
นักเรียนปิดเลยเลย
ก็ จะมีบางส่วนที่มาช่วยครับ แล้วก็ให้1 2 3อนุบาลปิด มัธยมบางคน เพราะบางคนเขาก็ไม่
ถึงวันไหนถึงวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตายอรไทยแอนอรดีครับตอนเย็น
อยู่ที่ไหนเรียนที่ไหน
นี่ครับตรงนี้นี่เวที <laughs> สอนมาแล้ว เอาเรื่อง
สอนหรือยังจะสร้างสอนยัง
ไอ้ ไม่ให้น้องนี่เอาไอ้นั่นมาเซตอะไรอะ
รถพี่เขา
เนี่ยเมื่อเช้าเห็นขับผ่านโรงเรียนแม่งซัดผ่านโรงเรียนผมทุกวันเลยปืดปืดปืดเลย
โอ้ไปทั่วด่านแหละแซด900นะกู ไปทั่วด่านแหละทุกวัน มันขี่แล้วหนา
และชาวบ้านก็ครูอาแม่งขับรถไหลหมดวันเลยวะแต่ไม่รู้เรื่องเลยสอนอยู่โรงเรียนไม่รู้เรื่องเลย
มันเห็นเสียงสี่สูบ
ใช่ไหม
ทำอะไรเก็บตังค์เนี่ย อ๋อช่วงนี้นะว่าแม่งวิ่งทั่วด่านเลย
พอครับพอครับอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเลย พออยู่นู่น
นะครับที่มีประโยชน์นะครับ ของทั้งตำบลนะครับแล้วก็ของ
โน่นก็อยู่ที่นู่น นะครับพออยู่ที่นู่น
มาแล้ว
สุธีแก่นภักดีประธานกรรมการบริษัทรีวิวอินโนเวชั่นจำกัด
โอ้ ตอนนี้ตู้เย็นมือถือนะครับลงไปแล้วนะครับโอ้ขอบคุณนะครับ กลุ่มบิ๊กไบค์นะครับกลุ่มบิ๊กไบค์ด่านขุนทดนะครับ กลุ่มบิ๊กไบค์ด่านขุนทดครับที่มามอบรางวัลให้นะครับเชิญคุณครูไปช่วยร่วม
พอเกษมก็นำทีมมา
บริจาคนะครับโอ้ได้อะไรมาครับนี่
กลุ่มสตรีแม่บ้าน
โอ้เครื่องทำน้ำร้อนนะครับเครื่องทำน้ำร้อนมือถือนะครับเครื่องทำน้ำร้อนมือถือหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวขนาด100 ลิตร1 ลิตรนะครับ1 ลิตรนะครับ
10 นาฬิกา
โอ้
รับออก
โอ้มีเครื่องบอกเวลาด้วยนะครับผมแล้วก็
นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับวงดนตรี
นะครับขอบคุณมากๆนะครับกลุ่มบิ๊กไบค์ด่านขุนทดนะครับที่ มอบให้นะครับตกใจนะครับคุณบอลครับ
และตายโอรไทย
โอ้ขอบคุณมากๆครับ คุณปุ๊ครับขอให้มาจับรางวัลอย่าเพิ่งไปนอนนะครับใจเย็นนะครับคุณปุ๊ <laughs>
โอเค
เดี๋ยวกลางคืนครับกลางคืนเราจะมีพริตตี้ยืนเต้นอยู่ตามริมขอบสระน้ำนะครับ
นี่ครับ
เตาแก๊สเนี่ยอ่าน
ครับ
โอ้เราได้เตาแก๊สมาด้วยนะครับเตาแก๊สนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ เกาแต๊ด
<laughs> โอ้สุดยอดมากนะครับเราได้เตาแก๊สมาด้วยนะครับเอาไว้ใช้นะครับโอ้ ขอบคุณมากๆนะครับคุณ
ตักไข่เปล่า มาตักไข่ไหมหรือว่าจะมาพรุ่งนี้
อะไรนะครับคุณแตนว่าได้แต่หมอนใช่ไหมครับคนนอนไม่มีใช่ไหมครับจะหาเอาแถวนี้ก็ได้นะครับผม <laughs>
นี่เทโค้งนี่ต้องเปลี่ยนยางนี่เนี่ยสายเทโค้ง
เอาแหลกหลังไปไหน
เออจะเปลี่ยนยางอยู่ป่ะใส่ยางอะไรดี
เพเรลี่
นี่ก็แนะนำแต่ Pirelli อย่างเดียวเลย
คอนติ
ไม่ผมว่าไม่ชอบลาย Pirelli เลย
คอนตินี่ก็ได้คอนตินี่ก็ได้
เออผมชอบ
คอนติเอสแท็กเนี่ย
Conti
เหนียวนี่คอนตินี่คอนติโรด
ใช่ไหม
แต่นี่มันทน
แต่นี่ดีกว่า
อันเขาโค้งมัน
อันนี้ดีกว่า
เหนียว
ใช่ไหมเออแต่ Conti อยากใส่
อันนี้มันเขาโค้งดีแต่มันเน้นทนไง
อ๋อ
นี่ร้อย
มันได้นาน
นายจะใส่190เนี่ย มันมีโปร9,900
ใช่ไหม
180 190นี่แหละ เดี๋ยวก็มีมันก็จัดเรื่อยๆ
อันนี้
อ่า
120 108
ผมไม่อยากเอาแบบ
8,400
อยากเอาไปใส่อยู่ร้านโคราชเลยไม่ต้องแบบไปแบกยางไปทีหลัง
อ๋อ ให้เขาส่งไปร้านเดี๋ยวสั่งแล้วให้เขาส่งไปร้านจะไป
เออเออตัวก็ดีก็ ดี
up to you ใช่ไหมเปลี่ยน up to you ก็ได้
ไม่ แนะนำว่าร้านไหนจะไปไหนดี
up to you เดี๋ยว80 up ไม่อยากให้เขา ไป up to you ดีกว่า up to you โอเคกว่า
นี่คันเนี่ยวิ่งไปกุดม่วงนี่
สมมติสั่งยางปุ๊บแล้วก็ให้เขาไปส่ง up to you
เขาว่าคันนี้ขี่เนี่ย
อ๋อโอเค
เก้ากันเลย
สวัสดีครับ
อยู่รถโดอยู่นี่
เดี๋ยวไปไหนกัน หมดแล้วใช่ไหมล่ะยางไหน
มาทีหลัง
นี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนนี่
ยางมันแข็ง
ถ้าพี่ไม่ซีเรียสนะใส่สกอร์เปียน ของพี่เอลี่สกอร์เปียนไม่แพง หรือถ้าชอบคอนติก็ไปคอนติ รถ แต่นี่ยางใหม่
เห็นกัน
แต่วิ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เวลาผ่านโรงเรียนผมจะซัดดังหลายเขาหาว่าผมครับ <laughs> สัตว์เก้า
อันนี้ขี่กับคุณม่วงกัน ขี่ไหนนักหนาหรอโอ้โหรถจอดอยู่บ้าน
<laughs> พี่บอกโอ้ยครูอาร์มขี่อะไรกลางวันวะทุกวันวะ
ดูรถสิครับ ดูรถสิครับจะไปดูเสียง
เออ
เหมือนกัน
คือเพิ่งได้มาโอ้กินข้าว เออใส่ท่ออะไรเนี่ยอันนี้
โอ้อะไรก็
มาเลยมาเลย
ไม่มีใครนั่งด้วยหรอกเนี่ยมีไว้ทำไม เมียไม่นั่งด้วยหรอก
มีนั่งเลย
นี่เขาไม่ใช่คนนู้น คนนี้ต้องเบาะหลังนุ่มสุด
เออหวานจริงพี่แม็กอะ นี่เปลี่ยนตูดหมดเลยจบคันคนเดียว
นี่ถามอาร์มนี่สั่งมาก็ไหนตูดหมด
เกินไป
ซื้อต่อ ไอ้ตูดเก่าก็ได้ เรื่องนี่สีแดงอะที่ซื้อมาสีแดงโบราณนะ
ใส่ไม่ได้หรอ
ใส่ไม่ได้คนละอัน
อ๋อมันคนละอันนะ
คนละอันเลยใช่ใช่
ไม่ใช่มันตัวเดียวกันนะโครง
ไม่
เนี่ย
คือ
ข้อบอดอะบ่ชอบมันตูดมันแหลมเลย
เอาแหลมเนี่ยเขาอยากให้มันแหลม
บอสมันทำคนละอย่างไงพี่เออ
ที่เขาแหลมดูอะที่เขาหมุนใส่หาง
ทำคนละอย่างคนละปี ใส่งี้อย่างพี่รักวะ
ใส่เพื่อให้มันแหลม
ไข่1,400
ไม่มันหน้าอันนี้มันอะไรร้อยเท่าไหร่
อย่างหลังอย่างเดียวอ่ะ
ไม่หน้าหลัง
คู่ไหม 120 180
อ๋อนี่มัน 180อ๋อ180ถูกกว่า
ใช่
ถอดมาซะไปมายืมใส่
อันนี้อะไรนะคอนติอะไร
คนตีรถ
คอนติโรส
รถอะไร รถเฉยๆเนี่ย
คนตีรถ
ลายนี่มันก็จะออกไปนิดนึงไป ไม่ถ้าชอบบิลลี่ก็ไปแค่นี้ก็ได้ สาม
อะไรลอตโต้3ผมเห็นเขาขายเกิดเลยผมไม่
โซ่สาม โซ่สามคนใช้เยอะ
ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
ดี
ใช่ไหม
อีลี่มันดับ
พี่ต้นใส่ดิพี่ต้นนี่อย่างนี้เหนียวตึ๊บไปนะ
ล็อตโซ่สามก็ได้ถ้าไม่อยากไปสี่ก็ไปแค่สาม
ใช่ไหม
หนุ่ยก็ใส่ล็อตโซ่สาม
ผมก็มองสองแบรนด์อะคอนติกับลอตโซ่ กางเกงในลอตโซ่
ใส่แว่นนอกใส่แว่นนอกนะ
<laughs> เป็นตัวแม่
นี่สู้คันนี้ไม่ได้ใส่สลิก
ไม่ใช่
เออ
เอาละ ดูยางเราแม็กนี่เอาไปพ่น
ใช่ใช่เอ้ย
แต่เลือดชอบบูลลี่รถคนอื่นเนี่ย
ไอ้นี่มาซีเมนต์
เออ
เคลือบซีเมนต์มานี่ดูดิ
เฮ้ยมันสีมันหลอกสี <laughs> สีแม่งหลอก
เคลือบซีเมนต์
เลือดจะบูลลี่รถน้องน่ะ
เนี่ย เคลือบซีเมนต์ด้วยอันเนี้ยยอดเลยใส่สลิกด้วยแม่ ชกโอเลี้ยง
แม่เจอคันนี้หมอบจ๋าเลย
อันนี้เขาขายตอนเข้าร่อน ไปได้มา 6,000 ไอ้ทิศเนี่ย
ไอเทด้วย
ทั้งเส้นเลย เขาร่อนไปเจอพอดีแล้วผมก็ขายนั่นไป 6,500 ขายไอ้คันนั้นน่ะไป 6,500 เอาสตาร์ทเนี้ยอยากฟังเสียง โอ้ย ทำไมนุ่มเดะ ทำไมนุ่มเดะ เนี่ยผมอยู่งานนี่แหละครับ อยู่งานนี่แหละ โอ้ยเสียงดังพูด
โอ้ดังกว่าเขาเลยครับ
ดังกว่าบ้านกว่าเมืองเขา
ไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ผมรับไปก็แย่งเลย ไม่ได้ไป
ไปขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคก็ ไปแล้วฮะ ก็นี่แหละฮะมิตรภาพเล็กๆกลุ่มเล็กๆของเราชาว ด่านขุนทด นครราชสีมา30210เฮ้ย เดี๋ยว ผมก็ไป standby ที่งานต่อฮะเอารถไปจอดก่อนไปโอเคครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะเพื่อนๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับติดตามกลุ่มของผมแล้วก็ช่องของผมด้วยเด้อ ไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย